คันกินกินแล้วหยอดเลย มันบ่ตกดอก มันยังมี
ครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวบ้านนา Studio ครับ คนเก่าคนเดิม
กรีดรอบเด้อ มียางออกดีเด้
มื้อนี้วันที่
แม่น
15 สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช 2564 มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องทั้ง
ไป พู้นเลย พู้นเลย นำเสนอเลย ภาพ
พี่น้องทั้งอันนั้นกันหน่อยนะครับ ผู้ช่วยเด่นเพิ่นมาปลูกยางปลูกหยังไว้ตั้งแต่ พ.ศ. ใดก็ 47 เนาะ 47 อันนี้ก็ 64 รวมแล้ว 17 ปี
เอาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง ต้นใหญ่ต้นน้อย
โอ้
เอาผู้ช่วยวงกันนำเสนอเนี่ย
มันยังเต็มโป๊ตัวนี้ ผมก็บ่แม่นเจ้าของนะครับ ผมก็มาเบิ่งคือกัน เบิ่งอะไรผมก็กินอยู่ครึ่งโป๊เลย
สุดยอดครับ สุดยอด มื้อนี้
ยังเว้น
ได้ละ
กลางเว็น กี่กลางเว็นก็ออกบ่
ยังเว้นก็ออก มันยังย่อยอยู่นะ
อันขออนุญาตสอบถามเนาะ ข้อมูลอันเกี่ยวกับสวนยางเฮานี่ปลูกจักต้นแล้วเนาะครับนี่
ห่วย บ่ได้นับเด้ บ่เคยนับจักเทื่อบาดนี้
เนื้อที่ประมาณจักไร่นะครับ เนื้อที่
12 ไร่
เออ 12 ไร่นะครับ โอ้ สุดยอดเพิ่น การบำรุงรักษา การใส่ปุ๋ยนี่ถือว่าบ่ธรรมดา น้ำยางไหลดีว่าแม่นน้ำประปานะครับ
เออ ก็ต้นออกต้นบ่นั่นล่ะ
บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ บรรยากาศดี
ยุงเยอะ ยุงเยอะ
ยุงหลายจักหน่อย
อย่าไปถ่ายไปบอกเขาพกนะแม่
อยู่นี่บ่มีไฟฟ้าเด้อครับ อยู่นี่บ่มีไฟฟ้า แต่เพิ่นใช้ระบบโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าจากธรรมชาติ ไฟฟ้าบริสุทธิ์นะครับ อยู่พู้นไกลๆ บรรยากาศดี
ต้นออกต้นบ่ ต้นหน้าตายก็มี ต้นกล้วยก็มีคือกัน
ตอนนี้ยางกิโลประมาณจักบาทครับ ตอนนี้เอาไปขายอยู่ไสเกาะ
ล่าสุดขาย ห้วย 27 บาทบ่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณกิโลละ 27 บาทนะครับ ยางก้นถ้วยเนาะ ยางก้นถ้วย ร้านใดก็คือโทนี่บ่
โทนี่
โทนี่นะครับ บ้านหนองแกน้อย ตอนนี้บ่าวบ้านนา Studio มีโอกาสได้มาถ่ายทำ ได้มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาสวนผู้ช่วยเด่นกับ อันนี้ทีมงานนี่ครับ ผู้กรีดยาง เสื้อแดงๆ นอนอยู่อันอู่นี่แหละ แต่ว่าอันผู้นี้นี่บ่มีหยังครับ <laughs> หยอดน้ำกรดไป หยอดน้ำกรด โอ้ บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ <laughs> ระบบน้ำประปาด้วยระบบแผงโซลาร์เซลล์ไฟ 12 โวลต์ว่าซั่น ดูดจากไอ้ใต้ดินเนาะ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีระบบน้ำ แต่ว่าเฮ็ดมาจากธรรมชาตินะครับ พี่น้อง โอ้ ได้การ ได้การ บรรยากาศดี
เห็นระบบแท็งก์น้ำ
พาไปเบิ่งแท็งก์น้ำบ่ ไป แท็งก์น้ำ นี่ครับแท็งก์น้ำเฮา ใส่กบประปานะมารีวิวให้เบิ่งได้นี่ ไอ้อิหยังก็ซัมเมอร์บ่
ซัมเมอร์
โอ้ นี่แท็งก์ประปา โอ้ นี่สุดยอดครับ สุดยอดนี่ ยางกำลังหยดอยู่ มันหลายจนได้ไม้ใส่ใบไม้ฮอง
บ่ ต้นมันโค้ง ต้นมันโค้ง มันเนื่องไป มันอันนี้แล้ว มันคันบ่ต่อมันก็สิบ่ลงนะ มันจำ
ยางเท่าใดก็คือ 17 ปีแล้วเนาะ
17 ปี
17 ปีส่ำอายุผู้สาวซอยบงว่าซั่น อันนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ ใช่แล้ว มันดูดมาจากไสนี่บ่
ฮะ เออ มันดูดขึ้นจากนี่ล่ะ
อันนี้บ่อนะครับ บ่อน้ำ
มันบ่มีไฟละ มื้อนี้แดดบ่ออกเลยบ่ได้สูบ
แล้วมันลงถังนี่บ่ ถังนี่ก็ดูดขึ้นไปนี่
แม่น เพราะว่าคันสิเอาตัวนี้ส่งขึ้นพุ้นโพดน่ะ
เป็นระบบ
มันเปลืองพลังงาน มันปั๊มมันแฮงบ่พอ ว่าง่ายๆซะ ก็เลยสูบขึ้นมาพักไว้ถังจากปั๊ม ใส่ปั๊ม 12 โวลต์อีกตัวหนึ่งดันขึ้นพุ้นต่อนะ เออ สูบขึ้นมาพักไว้นี่
อันนี้เป็น
ได้เทื่อละสองถัง
ตัวนี้เป็นสายไฟ สายไฟลงไปดูดเนาะ แม่น ดูดขึ้นมาดูดลงมาลงถังนี่ ถังพักนี่ ว่าที่นี่ใส่ระบบดูดขึ้นไปเทิงอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น แม่น
โอ้ มันคือสิดูดขึ้นได้
ขึ้นได้
มีไฟมีหยังคือกันบ่
ไฟ 12 โวลต์ เป็นปั๊ม 12 โวลต์ ปั๊ม 12 โวลต์น้อยๆ ยี่ห้อ เอ็มเทค ดันกะแฮงเติบ แฮงเติบ แฮงเติบ
ตัวนี้คือเซาใช้แล้วเนาะ นี่เนาะ มันฮ้าง
บ่แม่นว่าเซาใช้ บ่แม่นว่าฮ้าง คือน้ำบาดาลมันลงอยู่เลิก มันลงไปจับเลิก น้ำจากวัดจากตรงนี้ลงไปนี่ 11 เมตรนี่ ผมเอาเชือกหย่อนๆลงไป มาใส่สายวัดออกมา 11 เมตร บาดนี้ปั๊มตัวนี้อะ ปั๊มสองไส้ เออ มันก็คักอยู่ดอก รุ่นท็อปเติบแพงเด้ นี่ก็ได้ซื้อมาแพง สูบบ่ขึ้นซั่นแหล้ว เออ สูบบ่ขึ้น ผมก็เลยได้คิดหาวิธี สิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งขึ้นนะ เอาจั่งใดก็ยึดแล้วล่ะ ว่าแม่นมันเก่ามันฮ้างบ่ คักเบิ่งแล้วแล้วก็ เออ ก็ยังใบพัดก็สมบูรณ์แบบ บาดนี้ก็เลยเบิ่งด้วยสเปคเพิ่นแล้ว อ๋อ น้ำอยู่เลิกโพด มันก็เลยสูบบ่ขึ้น น้ำ 11 เมตร 11 เมตรนี่ เคสอันนี้ได้บาดนี้ บาดเฮาสูบไปแล้วแห้งลงไปอีกบาดนี้ ก็เลยได้เปลี่ยนใส่ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ก็ได้ใช้ระบบ 12 โวลต์ เป็นหยังคือใช้ 12 โวลต์ เพราะว่าบ่มีไฟบ้าน ครับ บ่มีไฟบ้าน สูบยากเด้ สูบสิสูบอีก แดดบ่ออกจั่งซี้ก็สูบบ่ได้นะครับ บาดนี้คันสูบได้แน่บัดนี่แหละ มื้อวานมื้อก่อนก็รถ ใส่ไฟรถสูบ เปลืองน้ำมันแน่นะ ก็ได้เทื่อละถังเทื่อละสองถัง แต่ว่าก็ไคกว่าบ่มีใช้ ไคกว่าบ่มีใช้
สุดยอดเนาะ ระบบอันนี้ นี่นะครับ ดูดขึ้นมา
เฮ็ดหา
มีหยังนำเสนออีกอยู่บ่คือมื้อนี้ อันนี้ถังพักน้ำเนาะ ไปใส่น้ำ โอ้ บรรยากาศเถียงไร่เถียงนา
แบบลูกทุ่งอินดี้อินดี้โลด แบบบ่ต้อง บ่มีหม่องสวยงามเลย <laughs> บ่มีหม่องสวยงาม พุ้นเด้ ความเลิกของอันนั้น ไส้เก่ามันไส้สอง ไส้สามไส้
โอ้
เปรียบเทียบ
ความยาวของไส้เก่าเนาะ แม่น ความยาวของ PVC ระบบน้ำ 11 เมตรเพิ่นว่า
แม่น อีแต๊กก็เลยตกงานมาเนี่ย แต่ก่อนเราใส่รถคูโบต้าอีแต๊กเฮาจอดปั่นน้ำอยู่นี่ ปั่นไปปั่นมาแล้วก็ปั่นบ่ออก เอ้า มันเป็นอิหยัง บาดาลฮ้างว่าซั่นว่า เอ้า
ซุมื้อนี้ได้เลี้ยงไก่อยู่บ่ครับ ซุมื้อนี้
บ่ได้เลี้ยง เพราะว่า
เบิดแม่นบ่
มันตายห่า ตายห่าก็เลยบ่ได้หามาเลี้ยง กับยุงมันหลาย ยุงหลาย ในต้นมันสงสารมันน่ะนะ คันเลี้ยงก็โอ้ย ยามมื้อแลงมาเทื่อเจ้าของบ่อยู่ ยุงกัด
นี่นะครับ มารีวิวสวนยางของผู้ซอยเบน ผู้ซอยเด่นเนาะครับ บ้านนากลาง ตอนนี้กิโลละ 27 บาทกว่าๆ ปลูกอยู่ประมาณ 12 ไร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้โควิด-19 พอได้หาอยากหากินอยู่นะครับ เป็นไงผู้ซอยบง คืออยู่เป็นแต่มาได้เมียมันแถวหนองแกน้อยอยู่
หาอยู่ครับ หาอยู่ นี่เด้ นี่เด้ หาอยู่ ปั๊มตัวนี้นี่ที่ส่งน้ำขึ้นถังอะ มันคือตัวนี้ นี่เด้ จุ่มลงไป ตัวนั้นก็ใส่ของงอเสียบนี่ นี่แหละมันคือตัวนี้ ยี่ห้อ M-Tech หลายบาทอยู่ หลายบาทเด้
สุดยอด
สำหรับผู้บ่มีเนาะ เงิน 500 ก็ทอนบ่จักบาทเด้ เออ สำหรับผู้บ่มีก็ถือว่าหลายบาทอยู่
3 เดือนคือเขามาเนี่ยเนาะ
ครับ สุดยอดเนาะ
เป็นระบบ 12 โวลต์ซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันบ่มีไฟฟ้า นี่เด้ ตัวนี้ผมก็เอามาสูบน้ำใส่ถังพ่นนี่เด้ ตัวนี้ก็เป็นไฟ 12 โวลต์ ตัวนี้ก็เสียบหม้อแบตมอเตอร์ไซค์ เสียบปั๊บไปมันก็หมุน บ่ได้ตักเด้ อันใส่ถังพ่นก็ได้ ก็เสียบปุ๊บก็ มันก็จอกๆ ลงใส่ถังรถน่ะนะ ผมก็ถังพ่นผมก็ใส่นี่ ฉีดไตรโคเดอร์มายางน่ะนะ ฉีดหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาใส่ยาง
การได้การ เอ้า มื้อนี้ขอบคุณท่านทางผู้ซอยเด่นนะครับเนาะ บ่าวบ้านนา Studio ขอบคุณทีมงาน
ครับที่มาเยี่ยมชม
มื้อนี้จบ
ขอบคุณทุกการติดตาม
<laughs> ขอบคุณทุกการติดตามครับ มื้อนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
แม่น
สวัสดีครับ
เฮาลองมึงเฮ็ดซะก่อน แต่ยางเบิดสวนเฮาก็ยังสิ